และสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะคะวันขึ้น 15 ค่ำที่ตรงกับวันพุธนั้นชาวเชียงรายถือว่าเป็นวันเป็งปุ๊ดนะคะก็นิยมจะตักบาตรทำบุญกันแล้วก็ถือว่าเป็นวันที่พระอุปคุตนะคะเสด็จขึ้นมาจากสะดือทะเลแล้วก็มาโปรดพุทธบริษัทนั่นเองค่ะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนั้นจะนิยมทำบุญกันโดยเฉพาะในเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะของวันที่ย่างเข้าสู่วันขึ้น 15 ค่ำในวันพุธค่ะก็จะได้เห็นภาพของพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดเชียงรายอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเป็นหมื่นๆคนเลยนะคะมารวมตัวกันฟังธรรมเทศนาและร่วมพิธีพุทธาภิเษกพระอุปคุตซึ่งนะคะสถานที่ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ภายในวัดมิ่งเมืองซึ่งเที่ยงคืน 9 นาทีที่ผ่านมามีการอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นรถบุษบกค่ะออกจากวัดมิ่งเมืองเคลื่อนขบวนนำหน้าพระภิกษุสงฆ์จากทั่วจังหวัดเชียงราย 500 รูปเพื่อไปรับบิณฑบาตในวันเป็งปุ๊ดคือวันขึ้น 15 ค่ำหรือวันเพ็ญที่ตรงกับวันพุธเป็นการสืบสานประเพณีตักบาตรเป็งปุ๊ดตามความเชื่อและสืบทอดกันมาแต่โบราณของชาวล้านนาที่เชื่อว่าหลังเที่ยงคืนที่ย่างเข้าสู่วันขึ้น 15 ค่ำหรือวันเพ็ญที่ตรงกับวันพุธจะมีพระอุปคุตที่จำพรรษาอยู่ใต้สะดือทะเลแปลงร่างเป็นสามเณรน้อยขึ้นมาโปรดสัตว์ผู้ตกทุกข์ได้ยากบนโลกมนุษย์และถ้าเกิดว่าใครได้ใส่บาตรพระอุปคุตในวันเป็งปุ๊ดชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองพบแต่โชคลาภแต่ละปีนั้นวันขึ้น 15 ค่ำที่ตรงกับวันพุธนี่นะคะจะมีไม่เท่ากันนะคะแล้วแต่ว่าปีนั้นจะมีกี่วันนะคะแต่สำหรับปีนี้มีวันเดียวคือวันนี้นะคะแล้วก็ยังตรงกับวันวิสาขบูชาด้วยเพราะฉะนั้นนะคะก็ลึงคาคล่ำไปด้วยพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดเชียงรายที่มาใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งตลอดสองฝั่งถนนบรรพประการนะคะเป็นระยะทางยาวกว่า 1 กิโลเมตรและยังตั้งจิตอธิษฐานถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยค่ะภาพสวยงามมากเลยนะคะ